ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์การลงทุนของตลาดไม่ถือว่าถูก
ค่ะ
แพงคือต้องบอกว่าหุ้นแพงถามทำไมหุ้นแพงไม่ได้บอกที่
ค่ะ
forward PE ที่ 17-18 เท่านะครับ
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าที่ผมไม่พูดถึง forward PE 17-18 เท่าเพราะว่าดอกเบี้ยมันลง สาเหตุที่หุ้นแพงก็คือไอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ทำให้หุ้นขึ้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซึมซับมาหมดละเอาเป็นว่าหุ้นแพงเวลาน้อยใช่ไหม
อ๋อ โอ้ย ไม่ใช่ค่ะคือหุ้นแพงแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะมาติดตามเดี๋ยวเราเข้าช่วงของหุ้นทำเงินคุณเอกกันเลยค่ะ
ครับ
เอาละค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามองว่าหุ้นแพงแล้วหุ้นทำเงินเราจะอิงอะไรดีปัจจัยลบก็มาปัจจัยบวกยังไม่เห็นอะ
ใช่ คือหุ้นแพงแต่คุณต้องยอมรับว่าหุ้นเนี่ยมัน dynamic มันไม่ใช่จำเป็นจะต้องตามข่าวเสมอไปนะครับแล้วก็แรงส่งในระยะสั้นมันยังพอมีคุณดูจากตลาดที่
ค่ะ ค่ะ
volume โตนะครับแล้วก็ดูจากในเรื่องของข่าวที่เข้ามาดีๆอย่างดอกเบี้ยลงเนี่ยไม่มีผลลบต่อหุ้นอยู่แล้วมีแต่บวกเพราะว่ามันมีการโยกเงินจากตลาดเงินไปตลาดทุนนะครับ
ค่ะ แบงก์ไงคะกลุ่มแบงก์อะคุณเอก
นี่ไงผมก็เลยบอกคุณนึกถึงดอกเบี้ยลงคุณนึกถึงกลุ่มไหนได้ประโยชน์
คือกลุ่มที่ตามหนี้หรือว่าต้องใช้ตัวทุนอะไปปล่อยหนี้อีกทีหนึ่ง
การเงิน ถูก หนึ่งคือการเงินแหละเอาภาพใหญ่นะครับอันที่2 property ตอนนี้ต่อให้ดอกเบี้ยถูกยังไงผมว่าดึงดีมานไม่ขึ้นเอาตรงๆนะเพราะฉะนั้นมันกลับมาที่การเงินครับและถ้าท่านผู้ชมนะครับดูในกราฟที่ผมเตรียมมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านเห็นจะเห็นว่าไอ้กราฟกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราคุย
ค่ะ ค่ะ จริง จริงค่ะ อืมค่ะ
คุณดูดิกลุ่มธนาคารพาณิชย์ sideway ขวาออกมาตั้งนานแล้วมี gap เส้นค่าเฉลี่ยสีเขียวเนี่ยอยู่ห่างจากเส้นสีเหลืองที่อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
gap เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์เราอยู่ที่การเงินเรามาตั้งหลักก่อนครับ
ค่ะ
1 เวลาเล่นเก็งกำไรช่วงนี้ต้องตั้งจุด stop loss ผมให้จุด stop loss 2 จุดครับจุดแรกเป็นจุด stop loss ของรอบก็คืออย่าต่ำกว่า 1,300 ต่ำกว่า 1,300 เลิกอันที่
ค่ะ
2 ถ้าเลย 1,340 ก็เลิกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ส่วนจุด stop loss ของ Set Index ในระยะสั้นอยู่ที่ประมาณ 1320 ถึง 1325 ก็คือช่วงที่เราคุยกันเนี่ยถึงบอกเรายกหุ้นมาช่วงก่อนปิดครึ่งเช้า
อืมค่ะ ค่ะ
คำถามต่อมาแล้วซื้อตัวไหน
ตัวไหน
แน่นอนครับทุกคนเดาถูกครับก็คือกลับไปหุ้นกลุ่มเงินต่อเงินวันนี้ผมกลับมาเลือกศรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมมาเลือกศรีสวัสดิ์เหตุผลอย่างเดียวครับก็คือว่าถ้าดอกเบี้ยลงพวกที่ใช้เงินต่อเงินเนี่ย เขาได้ผลประโยชน์เต็มที่ไม่ว่าจะมองในมุมไหนไม่เหมือนธุรกรรมอื่นนะครับธุรกรรมการเงินเนี่ยคุณได้เงินเช้าปล่อยกู้บ่ายคุณบันทึกกำไรเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าธุรกรรมอื่นคุณสร้างโรงงานกว่าคุณจะบันทึกกำไรกว่าคุณจะขายของมันใช้เวลามากกว่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวแรกผมเลือกศรีสวัสดิ์ครับศรีสวัสดิ์ราคาล่าสุด 59.5 แหมเสียดายจริงๆเรามาพูดกันเที่ยงครึ่งถ้าได้เมื่อเช้าได้สัก57นี่กำลังสวยนะครับแต่สมมติซื้อไปแถวๆ59นะครับจุดถอยอยู่ที่57เป้าหมายรอบนี้อยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
64ถึง65นะครับสั้นๆตัวที่2นะครับ ผมก็เลือกหุ้นที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์ไม่ได้เลือกในการเก็งกำไรโทษฮะไม่ได้เลือกในการลงทุนระยะยาวเพราะผมมองไม่ดีแต่เลือกในการเก็งกำไรในระยะไม่เกินสัปดาห์นะครับก็เลือก
ค่ะ ค่ะ
KKP ครับราคาล่าสุดอยู่ 41.75 บาท ถ้าไม่ต่ำกว่า 41 บาทโอกาสจะขึ้นไปประมาณสัก 45 บาทมีครับ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับที่เลือกมาในวันนี้ หุ้นกลุ่มการเงินเหมือนกันนะครับผมเลือก TCAP ครับถามว่าทำไมเลือก TCAP คุณดูราคาดิ คุณซื้อวันนี้ไม่ได้แพงกว่าคนที่ซื้อในรอบ1เดือน ต่อให้หุ้นขึ้นมาแล้ว 100กว่าจุดไอ้300กว่าจุดนะฮะเพราะฉะนั้นราคา
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
TCAP วันนี้ที่36 บาทน่าเก็งกำไรครับจุดนี้อยู่ประมาณ35เป้าหมายรอบนี้อยู่ประมาณ38ถึง39ครับ
นานๆจะมาหลายๆตัวนะคะธรรมดาคุณเอกบอกว่าตัวเดียวก็พอแล้วช่วงที่ชกสั้นเนี่ยเอากำไรไว้ก่อน
ใช่ ใช่ คือชกสั้นเนี่ยหนึ่งกำไรขอน้อยแต่ขอเร็วนะครับไม่เหมือนกันชกยาวนะชกยาวเนี่ยกำไรเอาเยอะเอาตัวน้อยๆ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ คนละแบบคนละแบบกลยุทธ์ก็ไม่
ไม่เหมือนกันคนละแบบคนละแบบ